กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน EP ที่ 18 อีกแล้วค่ะ พี่ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนะคะ พี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ พี่วันนี้นะคะหนูก็มีมาให้เลือกชมเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมนะพี่นะ ราคาตามขั้นบันไดนะคะ องค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 3 องค์ละ 700 บาท องค์ที่ 4 ถึงองค์ที่ 6 800 บาท องค์ที่ 7 ถึงองค์ที่ 9 900 บาทนะพี่นะ ก็วันนี้นะคะเป็นทางของใครใครไปต่อได้หรือใครสนใจนะคะ สามารถ ยกหูโทรหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ 0992107401 นะคะ สามารถ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่สำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ หนูมีค่าส่งบ้านละ 50 บาทนะคะพี่ถ้าเก็บเงินปลายทางหนูจะส่งแฟลชให้นะคะเผื่อถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะเลือกขนส่งสามารถแจ้งได้เลยแต่เก็บเงินปลายทางหนูแจ้งก่อนนะคะ ว่าหนูมีแค่บริษัทแฟลชบริษัทเดียวค่ะพี่ แต่ถ้าพี่สนใจอยากให้ส่งเคอรี่หรือไปรษณีย์สามารถโทรแจ้งหรือแจ้งหนูได้เลยนะพี่นะ ก็ วันนี้นะคะเราก็เดินทางกันมา EP ที่ 18 แล้ว ขอบพระคุณทุกการติดตามและการกดถูกใจสำหรับใครนะคะที่ได้รับพัสดุแล้วรบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ พี่ว่าสินค้าตรงปกไหมพระที่หนูส่งให้นะคะ เป็นพระตรงปกทุกองค์ไม่มีสลับสับเปลี่ยนแน่นอนนะพี่นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ เปิดอยู่ที่ 700 บาทนะพี่นะ เป็นเม็ดแตงอย่างนี้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ อีกด้านหนึ่งเป็น พระครู วิไลโสพล ลักษณะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เม็ดแตงนะคะ 700 บาท บวกอีก 50 ค่าส่งเป็น 750 บาทค่ะพี่ สวยมากเลยนะองค์นี้ก็ ถ้าพี่ๆสนใจนะ หูเขาลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลย ใครไวใครได้นะพี่นะ บางทีแบบโทรมา อีกสายหนึ่งโทรมา ก็คือห่างกันแค่1 นาทีเองนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าพระอะไรนะคะอันนี้คือด้านบน ด้านข้างค่ะ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่เมมเบอร์น้องไว้ได้เลยนะ ชื่อน้องโบว์บารมีพระเครื่องนะคะหนูส่งของให้ทุกๆวันไม่เกิน 4 โมงเย็นของทุกวันนะพี่นะ หนูจะแจ้งก่อนนะคะสำหรับใครที่ มียอด COD สูง CF หลายองค์แล้วยอด COD สูงประมาณ 2,000 2,500 และคือบางทีพี่ต่อราคาหนูจนหนูไปต่อไม่ได้คือ และพี่เก็บเงินปลายทางด้วยนะพี่นะ เก็บเงินปลายทางหนูบอกเลยว่าถ้ามีปกติแล้วเนี่ยค่าส่งเขาก็จะอยู่แบบ 40 ถึง 52 บาทต่อ 1 กล่องนะพี่นะ และก็ถ้ามีเก็บเงินปลายทางอย่างกรณี 2,500 ค่าส่งเหยียบร้อยนะพี่นะ ถ้าพี่ยกเลิกก็คือหนูมีค่าขนส่งตีกลับอีก ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบต่อราคาจนหนูไปต่อไม่ได้จริงๆหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ บางคนต่อจนแบบ โอ้พี่คือหนูตั้งไว้เท่านี้พี่ลดของหนูไปแบบ 70-30 เลยอะขอโทษจริงๆนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะพี่นะสำหรับใครที่สะดวกโอนสามารถโอนได้เลยสินค้าหนูตรงปกแน่นอนนะพี่ องค์นี้นะคะ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ เปิดอยู่ที่700 บาทเผื่อเป็นของใครก็สามารถโทรมาได้เลย บวกค่าส่งอีก50เป็น750 บาทนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะพี่นี่เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ลักษณะเขาเป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกพระอะไรหนูไม่แน่ใจนะคะ แต่ด้านหลังเป็นรูปยันแล้วก็เหมือนจะมีพระอยู่ คือเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ให้ดูใกล้ๆเขาเรียกพระอะไรเนาะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นของคุณตานะคะ ของคุณปู่แฟนกับของคุณตาก็คือ ผสมกันมา ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ ก็องค์นี้เปิดอยู่ที่700 บาทค่ะพี่ ลักษณะรูปร่างเป็นแบบนี้ เก่ามากเก่าจริงๆอันนี้ องค์ต่อไปนะคะ องค์ที่4ก็เปิดอยู่ที่800 บาทค่ะพี่ เป็นรูปร่างลักษณะเช่นนี้เช่นกัน ด้านข้าง ด้านหลัง ซูมให้ดูใกล้ที่สุดเพื่อที่จะ ง่ายต่อการตัดสินใจของพี่ๆนะพี่นะ อาจจะไม่ได้ใช้กล้องส่องให้ดูแต่หนูบอกเลยว่าหนูซูมสุดพลังถ้าของพี่ รูปภาพไม่ชัดให้ดูตั้งค่าใน YouTube นะคะพี่ว่า ตั้งค่าความชัดของการดูในช่องเนี่ยมันเท่าไหร่ สามารถเลือกได้ นี่เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับยอดติดตามและคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะพี่ ฝากกดหัวใจกดถูกใจด้วยนะคะพี่ องค์ที่5นะคะนี่รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง เปิดอยู่ที่800บาทค่ะพี่ ซื้อง่ายขายคล่อง เน้น ไปต่อได้นะพี่นะ บางองค์แบบใครได้ไปราคานี้ก็คือโอ้ใช่หรอราคานี้จริงๆหรอคือหนูบอกเลยว่าหนูไม่รู้ว่าพระแต่ละองค์เขา ราคาขั้นบันไดเป็นยังไงนะพี่บางองค์แบบ พี่ไปต่อได้เยอะมากๆฐานเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่800บาทเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะองค์ที่6ค่ะ อันนี้รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะคะพี่แต่ว่า ก็เก่า ซูมให้ดูเลย อันนี้หู จมูก หูอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ฐานค่ะ นี่เลยเปิดอยู่ที่800บาทค่ะพี่องค์นี้ ด้านบนค่ะ นี่นะคะ เพื่อเป็นทางของใครนะคะพี่ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้นะคะถ้าสนใจอย่าลืมกดโทร 0992107401 นะคะพี่ 0992107401 สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะองค์ที่7ค่ะนี่เลย อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เปิดอยู่ที่900บาทค่ะองค์ที่7ถ้าพี่สนใจนะคะสามารถแจ้ง EP ได้เลย EP นี้ EP ที่18นะคะพี่สนใจหลวงพ่อกวย EP ที่18รูปที่7องค์ที่7นะพี่นะ บวกค่าส่งอีก50บาทเป็น950บาทนะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ ซูมให้ดูรูปร่างลักษณะให้ใกล้ที่สุด ฐานค่ะ อันนี้ฐานนะพี่นะ องค์ที่8นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ เนื้อเหรอ เนื้อหนูไม่แน่ใจ แต่ว่าลักษณะเขาเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่ เก่าๆ เดิมๆ เดิมๆมากๆ องค์นี้เปิดอยู่ที่ 900 บาทค่ะ ตรงฐานเหมือนจะมี ตะกรุดหรืออะไรสักอย่าง สามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ องค์นี้นะคะ พระปิดตา อันนี้จะเป็นตะกั่ว ชัดไหมนะ เปิดให้ชัดที่สุดเลยพี่ แล้วก็เหมือนจะมีอันนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่า เป็นเส้นอะไรสักอย่างนะพี่ สังเกตเนี่ย องค์ต่อไปนะคะพี่เป็น น่าจะเป็นหลวงพ่อทวดหรือเปล่า เหมือนจะเป็นแบบโอ้โหอันนี้เก่าจริงเปิดอยู่ที่900 บาทนะคะพี่ เก่ามาก เหมือนจะเป็นเนื้อดินหรือเปล่าคะ สวยมากเลย นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ฐาน อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่นะ บ้านละ50 บาทนะคะพี่ค่าส่ง ก็ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะสนใจหนูลงราคาไว้ให้ตามขั้นบันไดแล้วนะ สามารถโทรยกหูโทรมาหาหนูได้เลยนะคะก็ ใครที่ สั่งของแล้วนะพี่นะติดปัญหาตรงไหนสามารถโทรมาหาหนูได้เลย ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ สั่งแล้วโอนทุกท่านแล้วก็สั่งเก็บเงินปลายทางก็รับทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะพี่ก็ ถ้าโทรมานะคะน้องโบบารมีพระเครื่องซื้อง่ายขายคล่องโทรหาหนูได้เลยอย่าลืมเมมเบอร์ด้วยนะคะพี่ 0992107401 พี่ๆโทรมาหนูก็เมมเบอร์เหมือนกันนะก็หนูทำงานประจำด้วยนะคะก็จะมีไลน์อาจจะตอบได้ตลอดแต่ถ้ารับสายบางครั้งอาจจะไม่ได้สะดวกรับนะพี่นะก็ วันนี้นะคะมีมาให้เลือกชมเพียง 9 องค์ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะลงคลิปให้ทุกๆวันฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ วันนี้นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะฝนตกช่วงนี้ฝนตกแล้วที่พิจิตรฝนตกเมื่อคืนก็ตกหนักมากๆที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างค่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันไว้ในช่องบ้างนะพี่นะก็สำหรับใครนะคะได้รับพัสดุไปแล้วตรงปกไหมสามารถคอมเมนต์ทิ้งเครดิตไว้ให้หนูหน่อยนะคะพี่ก็ ใครที่แบบว่าอาจจะกลัวหนูส่งไม่จริงสามารถเลื่อนดูได้เลยพี่พาทุกๆ EP หนูปิด ทุกรอบแล้วก็มีลูกค้าเก่าๆมีลูกค้าประจำแล้วนะคะตอนนี้ขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะก็ อย่าลืมกดถูกใจ คลิปนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ